ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้เป็นวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตรงกับวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2565 ดังกล่าว เป็นความชื่นใจของพระสงฆ์นิกรปวงชนชาวไทย โดยเฉพาะ ท่านผู้เป็นเจ้าภาพ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอด ตามโครงการอู่ข้าวอู่น้ำอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เพื่อถวายกับพระภิกษุสามเณรวัดไตรมิตรวิทยาราม และเจ้าหน้าที่วัดไตรมิตรวิทยาราม ห่างไกล จากโรคภัยโควิดดังกล่าว ด้วยบุญวาสนาของบุคคลผู้มีศรัทธาดังกล่าวแล้ว นั่นก็คือว่า คุณวิโรจน์ ตรงต่อกิจ ศรัทธายิ่งนัก คุณพรรณรายวณิชยากุลานนท์ คุณณรงค์ศักดิ์ คุณสิริเวชรัตนเทพสถิต คุณประเสริฐชัยอัจฉริยะบรรจง คุณประสิทธิ์และคุณประมวล ตั้งใจยิ่งนัก ในวันพระราชสมภพเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวหลอด ก๋วยเตี๋ยวหลอดทำต้องโอ้โหถ้าเกิดทำสุดยอด ทุกอย่างนอกจากเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้ว ใช้โป๊ ผัด นิดนิด ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ หมูสามชั้น ไม่ว่าจะเป็นไข่นกกระทา ไม่ว่าจะเป็นหลากหลายเครื่องปรุงเยอะเลย ทำเพิ่มรสชาติให้เกิดความอร่อย จากการทำด้วยใจ ทำด้วยความชอบ ทำด้วยความรู้สึก แม่ครัวพ่อครัวหัวป่าตั้งใจทำดังกล่าวแล้วเป้าประสงค์อยากได้บุญ ไม่มีอย่างอื่นอยากได้บุญอย่างอื่นเลย เป็นไปตามที่คุณจิตติมาสุรวีรธรรมปารภอยากได้บุญ ปรารถนาอยากได้บุญอย่างเดียว อย่างอื่นไม่ได้คิดอย่างอื่นเลย เพราะฉะนั้นในวันนี้ คุณพรรณรายวณิชยากุลานนท์ นำมะม่วง100 โล ข้าวเหนียว20 โล ข้าวเหนียวมูนอย่างดีเลยนะ มะม่วง100 โล อกล่อง100 โล เขียวเสวย น้ำดอกไม้100 โลอย่างดีเลยนะถวายพระเถรานุเถระให้ชื่นใจ นอกจากนี้แล้ว มี สังขยา แล้วก็ข้าวเหนียวหน้าปลาแห้ง ซึ่งเป็น ของเก่า ทำให้ระลึกถึงความหลัง รุ่นพ่อรุ่นแม่ดังกล่าวแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลนี้ด้วยศรัทธาด้วยความเลื่อมใสดังกล่าว ขอบุญกุศล ที่ประสบนิกรไม่ว่าจะเป็นคุณวิโรจน์ก็ดี คุณจิตติมาก็ดีคุณพรรณรายก็ดีคุณณรงค์ศักดิ์ก็ดีคุณศิริเวชก็ดี คุณประสิทธิ์คุณประมวลและคุณประเสริฐชัย ตั้งใจทำเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอพระองค์ มีพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นร่มโพธิ์ทอง ให้กับพระสงฆ์นิกรปวงชนชาวไทย นานแสนนาน สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง พระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาสตูมาวินาสันตุอายุวันโนสุขังพระลัง